บี ถ่ายรูป ดุแบบว่าเมียดุ
หัวใจคู่หัวใจ
พรีเซนเตอร์นงผณีมหาดไทยไม่ต่ำกว่า10 ตัว สั่งน้ำไปลูก ปกติปีเนี้ยเขาให้เขามาเขาบอกเขาส่งมาแค่2 ตัวเขาตัวหนึ่งกูตัวหนึ่งอันเนี้ยจบ แต่ทุกปีเขาจะส่งมาให้กู2 ตัว3 ตัวให้เลือก กูก็จะเหมาทุกปี ทำเหมือนเดิมทุกปีก็คือมาถ่ายแม่ควายท้องอ่อน
แต่พี่ยังไม่เคยถ่ายลงเลยนี่
ไม่เคยถ่ายลง แต่วันนี้เนี่ยมาถ่ายอันนี้ปีที่3แล้วมั้ง3-4แล้วก็เลยเป็นเหตุผลว่าที่ไม่กินเนื้อวัวเอมคุยกับกูปีหนึ่งครั้งเดียวเจ๊ถ่ายควายที่เดิมแค่นี้
เออเราก็ต้องคุยเรื่องอะไรล่ะเจ๊
แล้วขนน่ารักมากเลยอ่ะ
อันไหนของลูกพาไปดูที่เอมพาไปดูที่
อุ้ย อ๋ออันนี้ควายอันนู้นวัวพี่เอ็ม
อันไหนของกู
อันไหน
ตัวแดงนี่ไงปกติปีเนี้ยเขาให้เขามาเขาบอกเขาส่งมาแค่2
ตัวกลางเหรอ
ตัวเขาตัวหนึ่งกูตัวหนึ่งอันนี้จบแต่ทุกปีเขาจะส่งมาให้กู2
น่ารัก
ตัว3 ตัวให้เลือก กูก็จะเหมาทุกปี
ปีนี้ก็เลยว่าเออเจ๊เราเออแบ่งกันแล้วกัน
ไม่มันเป็นความรู้สึกที่กูบอกมึงอ่ะกูไม่อยากไปรู้สึกว่า
ใช่
สมมติเรากำลังจะตุยอ่ะ2 ตัวแล้วเขาบอกว่าเอองั้นช่วยอีนี่ละกันอย่างเงี้ย
นี่ก็ต้องตาย sensitive เราก็ไม่ได้แล้วก็ต้องเลือก
ปีนี้ก็เลยคัดมาให้กูเลยแต่อันนี้เป็นคุณแม่ของมึงตัวไหน
คัดเลย
วัวเหรอ
ที่มีคนช่วยร่วมมา
อ๋อพูดแต่ตัวนั้นน่ารักที่มีขนนะ
นั่นแหละตัวขนค่ะใช่เพราะเราเป็นคนน่ารักเราก็เลยได้วัวน่ารัก
อ๋อเหรอ
มึงน่ารักแต่มึงเป็นควายค่ะ
ไม่อะไรเจ๊
<laughs> อันนี้พี่เอ็มเราถ่ายไปทำอะไรนะ
อ๋อมีคน
ปีที่แล้วที่เคยเอาไปคือไปอยู่ที่ใต้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะไปอยู่ที่ใต้
ปีนี้จะไปอุบล
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อเขาจะกระจายใช่ป่ะ
อ๋อถึงว่าปีที่แล้วงานใต้เยอะเลยปีนี้ไปงานอีสาน
เอ้ยปีนี้อีสาน
ไปเหนือบ้างไหม งาน วัวควาย แม่
น่ารักอ่ะ
คุณแม่มา
โอเค
ก็ขอให้คุณแม่นะคะไปใช้ชีวิตที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็
กับคุณลูกด้วย
ให้พ้นโทษกับคุณลูกเพราะมีลูกอยู่ในท้อง
อ้าวแล้วเนี่ย
ใช่ไหมลูก
ใช่ไหม อันนี้คุณพ่อ
อันนี้ไม่ใช่แฟนเพื่อน
เอาเพื่อน
เพื่อนเหรอ <coughs> เพื่อนยังไม่ถึงข่าว
เพราะว่า ใช่
เอาคุณแม่ก่อนอนุโมทนาทุกคนนะคะที่ร่วมกันทำบุญนะคะก็คิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกท่านนะคะที่ติดตามอยู่หมดเวลาของท่านแล้วเชิญไปไหนก็ไปซะนะคะขอใช้ชีวิตแบบร่ำรวยมีความสุขแข็งแรงนะคะหมดเวลาของเธอแล้วเจ้ากรรมนายเวรปล่อยไปกับแม่ควายเลย
คนนี้ ปลอดภัย
บ๊ายบายบ๊ายบายทำไมลูก
ไปวันนี้ไปไหนต่อ
ทำงานสิคะ
โรทูเป็นปีทอง
รถทุนไปปีทองต่อ
เอฟต้องถามว่าพี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะ
ทำก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว วันนี้แขกมาบ้านเยอะตังค์ไม่พอซื้อนะ
ซื้อข้าวเลี้ยง โอ้ยมีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่ะ
โอ้ยหิวข้าวอ่ะ
นี่ไง
ดูก็รู้ว่าไม่ถูกกันแน่นอน
คุณแม่
ดีลูกดีลูก กินได้เลยปะเนี่ยสรรหา
ยังรอน้ำยังไม่เดือด
สวัสดีครับลูก สรรหาจะทำคอนเทนต์รักกันอีดอกเพื่อนยังไม่สามัคคีกันเลย
ปีเนี่ย67ที่ผ่านมาพรีเซนเตอร์นงผณีมหาดไทยไม่ต่ำกว่า10ตัวสั่งน้ำอะไรลูก
โอเลี้ยง
เมื่อกี้พี่เอ็มใช้กินแล้วนะ
ฮะ
จะให้กินเขากินอะไร
มาเคียโต้เฟเป้เมื่อกี้ขี่จักรยานไปสตาร์บัคจะซื้อให้แต่สั่ง
โอเลี้ยง
แล้วผู้จัดการถือกอยาร์ดใบเป็นแสนนาฬิกาเป็นล้านสั่งน้ำอะไร
แดงโซดา
ก็อยากกินมันบ้าง
รู้ยังทำไมเราถึงไม่ไฮโซเขาถึงไม่เชิญเราไปไง อาหารเลี้ยงดารา
อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแม่ของแม่ลืมใส่ถั่วว่ะเอามาใหม่ได้ป่ะ
พี่เหรอ วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
อันเนี้ย
ทำก๋วยเตี๋ยว
ทำอะไรวะกินก๋วยเตี๋ยว อีนี่ทำอีนี่กิน
คือฉากแรกที่เราจะถ่ายคือจะเป็นสกอยใช่ไหม
ใช่
ใช่อ่ะรอดูว่า
พูดว่า
ก็เป็นแนวตั้ง
ฉากแรกพูดเป็นลิเกในบ้านมึงอะ
ใช่
ฉากแรก
ก็เพื่อซีนแรกทำไมอ่ะ
ตาย
นั่นนี่ นี่แหละโอเค ซ้อมนะ1 2 3
เฮ้ย รักเราเว้ย รักที่สุดในโลกไร้สุดในโลกคิดถึงมากรู้ไหม
อยากจะหอมแก้มมากเลยรู้ไหม
ยังไงเอาไงแล้วไงยังไงมา
ยังไง
ครับเลยขอครับ
Action
โอ้ยเอาไงล่ะ
เอาไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
ยังไงอ่ะยังไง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 
ไม่ไหวนะ ได้
ไม่ได้ไปแต่งหน้าไอ้สัตว์
เอาไงอ่ะ แล้วไงอ่ะยังไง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 ฟังให้ชัด
โอเคครับ
ได้หรือป่ะ
พี่เอ็มไม่ต้องฟังให้ชัด
ไม่เป็นอีก
ผู้ชายอ่ะ inner แรงสาวกับผู้หญิง
พี่จ้าวันนี้มาในลุคอะไร
ฮะ แล้วลูกอะไรเนี่ยลูกอะไรก็ไม่รู้
เจ้าบ่า
เจ้าบ่าว
โอ้ย
เป็นเจ้าหนี้
กินน้ำถุง
นี่เจ้าหนี้ดูลูกหนี้
อ๋อ
ชาลีแชปปินค่ะ
เหมือนพ่อของว่า
ได้
อะไรพูดอะไร
ดีอันนี้ดี
จ้าลงทุนตัดผมเลยอ่ะ
เจ้าหอ
มาหล่อเลยครับ
โอ้เอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ยังไง
ยังไงยังไงยังไง
อะไรนะ
โทรหาเพื่อนเลี้ยงรุ่นมัธยมกูเหอะบอกกลับไปเถอะกูอายเจ้าบ่าวกูตลก กูแต่งเอากินการ์ด
ขอ
เจ้าบ่าวอยู่ประเทศอะไรอ่ะกินการ
ซาอุ
มี TikTok ให้หนึ่งเต้นแบบจะได้ ถ่ายไว้ลง มือขึ้นมาหน่อยให้มันแบบมีส่วนหน่อยมันตรง
ฟ้าเหรอ
แบบอะไรอย่างงี้ก็ได้
ถอยได้อีกนะพี่
นางฟ้าออกไทยก็ได้หรอ
หนึ่งสอง
ใหญ่เอามือขึ้นอ่ะ
หนึ่งสอง
อันนี้ดูเล็ก
เอาละหนึ่งสอง
บิดเบิดไหม
เอาหนึ่ง
เออ
ใช่ไหม
เบ บี บี ถ่ายรูป ดุแบบว่าเมียดุบี
คุณบี
ก็กลาง
มองตากันเลยฟิว
ใช่แล้วพี่ต้องทำท่านี้
เหยียบไปทางซ้ายเออ พี่จะเหยียบเข้ามาทางนี้
กูไม่เหมือนเจ้าสาวกูเหมือนบาทหลวงตอนนี้
ตลกอีอ่ะ
เดี๋ยวเปิดเพลงบิวให้ จะได้มีความเซ็กซี่อยู่ในตัว
จูบค้างไว้เหรอ
จุ๊บจุ๊บ
ค่อยๆจูบแบบ
ค่อยๆจูบ
อ๋อแต่ไม่ต้องโดนกันเนาะ
โดนกันหน้าหนึ่ง
TikTok ไม่ต้องเฮียอะไรอยู่มั้ง
จริงจังไปเหรอ
เล่น
ได้อยู่ไหมได้ไหม
มันไม่ได้
มุมกล้องได้มุมกล้องได้มุมอาจจะหลบมุมกล้องได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นแล้ว
ไม่เมื่อกี้พี่ออกไหน
เอามือเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ได้ขอครับ
อุ้ยกวินมาก
ยืนมองก่อนไหมมอง
พี่มามือวางไว้ตรงอกพอ
อย่าแย่อย่าแย่
ได้โอเค มา
อุ้ยกวิน
โอเค
ลุกต่อไปเจ้าบ่าว
นักข่าวช่องสาม
เอานะ keep roll นะครับ action
รู้ไหม
โอ๊ยเอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ยังไงยังไงยังไง
ฟังให้ชัด
เจ้าสาวเช้านี้
เชิดหน้านิดนึงพี่
เออ ชุนควีน เออดีดีดีอันนี้ดีเลย <laughs> อันนี้ไม่ดี
โอเคครับ
อะไรอ่ะได้ปะ
ไปนี่ไงดี
ย่อ
เออดี
โอ๊ยเอาไงอ่ะ
ระหว่างถ่ายอยู่ให้ฟัง
มองหน้าฮะ
เดี๋ยวจะให้เริ่มตรงนี้นะ
ยังไงอ่ะยังไงยังไงฟังให้ชัดนี่กูฟังอยู่ครับ
And action
โอ๊ยเอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ยังไงยังไงยังไง
ฟังให้ชัด
นี่กูฟังอยู่ครับพูดอะไรเยอะวะ
คนละคนละ
หัวใจหัวใจ
ใจเป็นแบบคู่
หัวใจคู่
เอ๊ะสามารถทำแบบนี้ได้เป็น background แบบ
มองตา
อะไรนะ
เร็ว
เดี๋ยวดูว่าขึ้นเลยนะหนึ่งสองสาม
กูฟังอยู่ครับ
ขึ้น หมุน อย่างนี้นะพี่เดี๋ยวฟัง
จบแล้วคอนเทนต์ดูกันด้วยนะ หลายชั่วโมงเหนื่อยไปหมดแล้ววันนี้
ถ้าคนดูเยอะสงกรานต์เจอกัน
ถ้าคนดูเยอะสงกรานต์เจอกันในคอนเซ็ปต์
นางสงกรานต์กับ
นางสงกรานต์ ขี่ครุฑ มึงกับกูต้องจับฉลากใครใครเป็นครุฑ
ปากมึงได้แล้วค่ะ
จมูกเจรอค่ะ
แค่นี้
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วก็ติดตามในที่ไหนนะ
คลิปในช่องคุณเอมกับช่องคุณจ๊ะ
เจอเลย
ติดตามที่ไหนก็ได้ถ้าเจอพวกเราก็ติดตามเลย
ติดมาเลยอ่ะ เว็บการพนันจะติดตามเยอะมากเยอะกว่าช่องจริงอีกยอดวิวอาจจะเยอะ